อันนี้เรามาที่ ร้านหลุยนะคะ น้องปอนกำลัง ซื้อกระเป๋านะคะ กระเป๋าหลุย หลายตังเลยอ่ะ อืมหลายใบกำลัง กำลังเลือกไซส์ กำลังเลือกกระเป๋า มีสวยงามมากเลย เมือง ฝรั่งเศสปารีสเป็นเมืองแฟชั่น เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี ประดับประดา สวยงาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีกุชชี่อยู่ฝั่งโน้น อันนี้ก็จะเป็นหลุยนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร ซิลีน นะคะกระเป๋าสวยๆทั้งนั้น นะคะกุชชี่ นะคะ ตกแต่งสวยงาม นะ พ่อกับลูกกำลังเลือกหลุยอยู่กระเป๋าหลุยนะคะ วิศวกรเงินเดือนเยอะเนาะให้เขาซื้อไปเราคงซื้อไม่ไหว